สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างพัดจะพามาดูคิ้วที่ลบด้วยน้ำยาคุณภาพดีไปแล้ว1ครั้งนะคะ แต่ทำไมรอยลบยังคงคล้ำทั้งที่ลบไปเดือนกว่าแล้ว ที่รอยลบใต้ท้องคิ้วนี้ยังดูคล้ำเป็นเพราะว่าผิวลูกค้าเป็นคนช้ำง่าย ช้ำนาน และหายช้ากว่าคนอื่นเขาค่ะ จุดใต้ท้องคิ้วที่ลบไปสีจางหายหมดนะคะ แต่ว่า ด้วยความคล้ำเลยทำให้ดูคลุมเครือค่ะ ต้องให้เวลาฟื้นฟูผิวสัก 2-3 เดือนจะดีขึ้นค่ะ แต่ด้วยความที่มันดูคลุมเครือไม่ชัดเจนนี่แหละ ช่างพัดจึงปรับทรงคิ้วให้ไป ปรับสีคิ้วให้ไปตอนครบเดือน ทรงคิ้วตามใจลูกค้าแต่ขัดใจช่างค่ะ <laughs> ก็นะความชอบของลูกค้าสำคัญสุดเพราะลูกค้าจ่ายเงินเราค่ะ เคสนี้ช่างพัดจึงต้องคอยดูคอยแนะนำเพื่อให้ลูกค้าได้มีคิ้วที่สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้นในสไตล์ของลูกค้า เพราะคนเราชอบทรงคิ้วไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าคิ้วท่านใดมีปัญหาปรึกษาช่างพัดก่อนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ